สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดสัญญาณกดเยอะๆนะคะ นางหนูนาเยอรมันนะคะ ต้นตอของช่อดอกไม้เรื่องดอกไม้ซึ่งเอามาดิสเครดิตสาวิตรี ทำคลิป2คลิป คลิปแรกออกมาพูดถึงว่าทำไมตัวเองต้องพูดถึงดอกไม้อย่างนู้นอย่างนี้เล่า จากนั้นเอามาคลิปหนึ่งก็เอามาด่าดิฉันว่าดิฉันเป็นอีจังไรมึงเอาไปบิดนี่ไงทำไมกูจะไม่เคยซื้อให้นี่ไงกูซื้อให้แล้วก็ได้คลิปจากเมียบูม เขาเน้นนะคะเมียบูมน้อยเป็นคนส่งแสดงว่าเมียบูมน้อยเนี่ยไม่เบาทีเดียวเราจะเห็นว่าอยู่เบื้องหลังในการจัดจัดจัดเวลาบูมขึ้นไลฟ์ไม่เห็นเมียบูมน้อยแต่เมียจะเป็นแทรกเป็นยาดำอย่างที่เราเคยเห็น แชทที่ไปวิงวอน นางไม่เบาทีเดียวค่ะแต่เดี๋ยวไปฟังหนูนากัน
เพื่อนๆพี่หนูนาเนี่ยที่อยู่ในเนี้ยฟัง ว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง นะ แล้วทีเนี้ย โทรไปหาบูม6 ทุ่ม บูมก็พี่เป็นอะไรเหรอพี่จะสั่งของเหรอ ของน้องก็แพ็คหมดแล้วนะไอ้ที่พี่จะเอาไปให้คนที่ไปอยู่หน้าศาลน่ะ ทีนี้พี่หนูนาก็เลยบอกว่าไม่ พี่อยากได้ดอกไม้เพราะว่าพสสเนี่ยเขาไม่มีดอกไม้เลยคือพี่อยากให้กำลังใจพี่สงสารเขาอะ หน้าเละๆหน้าดำๆนี่พูดมาตลอดไม่เคยยกยอปอปั้นว่าผู้หญิงคนนี้สวยนะไม่เคยพูดว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่หน้าตาดี perfect โน่นนี่นั่นไม่มีมีแต่บอกว่าหน้าเละๆหน้าดำๆผู้ให้ดำๆจริงๆเป็นตาเลียตนเอี้ยเลียตนหลายหลายบักหลายเอี้ยสงสารมาก ตัวเล็กๆตัวดำๆขี้ริ้วขี้เลอย่างเงี้ยมีแต่คนใส่ร้ายป้ายสีนี่คือความจริงที่พี่หนูนาพูดมาตลอดแม้กระทั่งเวลาพูดกับนางก็พูดแบบนี้ว่าเธอไม่ใช่คนสวย แล้วทีนี้ก็ น้องบูมก็บอกว่าพี่6 ทุ่มไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าจะทันไหม ไม่เชื่อถามน้องบูม แล้วทีนี้ บูมก็เรียกมวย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 พี่หนูนาอยากได้ดอกไม้ เพื่อที่จะไปให้เป็นกำลังใจพสสอยู่หน้าศาลน่ะ มีไหม เขาก็บอกน้องหมวยก็งัวเงียงัวเงียขึ้นมาบอกว่า เอาอย่างนี้เดี๋ยวจะโทรไปถามร้านเพื่อนให้ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เขาก็บอกว่าพี่วางสายก่อนนะ วางสายก่อนแล้วก็โอเควางสายสักพักเขาก็โทรกลับมาบอกได้พี่ มันมีหลายราคาหนึ่งราคา500 400ก็มี 1,000 2,000แล้วแต่เราจะเอาแล้วแต่เงินเราจะพอพี่หนูนาก็เลยบอกว่า เอาช่อละ 1,500ก็แล้วกันง่ายๆ มันจะไม่ได้ใหญ่เกินไม่เล็กเกิน เอาช่อง่ายๆเอาเนี่ยโอ้แต่มันใหญ่นะพี่ถ้า 1,500เนี่ยพี่ 400-500ก็ยังมันก็ใหญ่เบ้อเร่อเทอแล้วนะแล้วทีนี้พี่ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นเอา600เอา600เอาเป็นราคา600เพราะมันมี400 500แต่พี่เพิ่มเข้าไปอีกดอกใหญ่ๆได้ไหมเพราะด้วยความที่เราเนี่ยอยากให้กำลังใจเขาก็เลยสั่ง ก็นี่คือที่มาที่ไปแล้วก็ฝากเงินไปให้ด้วย 1,500 ทุกครั้งที่ไปศาลเราจะฝากเงินไปให้ทุกครั้งแล้วก็ดอกไม้ แล้วเขาก็จะถ่ายรูปขอบคุณพี่หนูนามา แล้วก็เอาเงินแผ่ด้วยนั่นคือหลักฐานที่เขาขอบคุณทุกครั้ง ตอนนั้นเรายังไม่ได้มีหลังบ้านเรายังไม่ได้ไปสายตรงกับนางนะแล้วทีเนี้ย แล้วก็น้องบูมค่ากับข้าวที่มาค่ากับข้าวที่คนที่มาอยู่เคียงข้างนางชาวบ้านน่ะ วันนี้พี่ออกเท่านี้นะวันนี้พี่ออกเท่านี้ นะแล้วก็ อาหารที่น้องบูมขายพี่หนูนาก็สั่งไปพร้อมๆกัน มันมีมาอยู่วันหนึ่ง ไม่ใช่วันหนึ่งคืออีกไม่รู้ว่ารอบที่2หรือที่3เพราะรอบที่2ครั้งที่พี่หนูนาเคยส่งดอกไม้ พอมารอบที่3พี่ อันนี้พูดโบมพูดกับพี่ เอาจริงๆนะ เขาจะเรียกดีใช่ไหมสมัยก่อนเขาจะเรียกดีดีพูดดีๆว่า พี่ เรียกว่าอ่ะนางก็ได้นะไม่ต้องไปออกพ่อออกแม่หรอกนางก็ได้แม่นั่นแหละแม่เขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาเสียดายเขาไม่อยากให้พี่ซื้อดอกไม้หรอก เพราะว่าซื้อดอกไม้อ่ะ มันเหี่ยว เป็นเงินซะดีกว่าเอาเงินมาให้เขาซะดีกว่าพี่ เพราะทุกครั้งบูมก็จะไม่พูดว่าเอาเงินดีกว่าแต่มาครั้งนี้บูมบอกว่าเอาเงินเพราะดอกไม้เดี๋ยวมันก็แห้งเหี่ยว เราก็ <laughs> เอาเงินก็ให้ไปอยู่ฝากไปอยู่ บางทีฝากไปให้ลูกเขาบางทีก็ฝากไปแม่เขานั่นแหละ
ค่ะนางหนูนาก็นั่งเล่า ในไลฟ์ที่ดิฉันบอกว่าเหมือนมีการเตรียมพร้อมมีการ list มาก่อนว่าจะพูดอะไรยังไงบ้างนะคะในช่วงต้นๆจะค่อนข้างดีแต่ช่วง ปลายๆก็จะเน้นด่าอียาน ในทุกไลฟ์จะต้องมีแบบนี้ ทีนี้นางก็นั่งเล่าที่มาที่ไปของดอกไม้ สรรเสริญเยินยอตัวเองกับบุมน้อยว่าตัวเองเนี่ย นึกสงสาร ไม่รู้ว่าหลอกด่าสาวิตรีหรือเปล่านะคะโดยพยายามจะเน้นว่าหน้าแหล่ๆหน้าดำๆตัวเองขาวนักนี่ หนังหน้าตัวเองดีนักนี่ คือจะพยายามเน้นว่า พูดอย่างนี้ก็พูดอย่างนี้ทุกครั้งว่าหน้าแหล่ๆหน้าดำๆเห็นแล้วน่าสงสารน่าสงทำไมคนเราไปสงสารเพราะหนังหน้าใครบางคนล่ะคะ ใช่ไหมคะถ้าคนที่มีจิตใจดีจริงๆเนี่ย จะไปนั่งเน้นหรือโอ้โห จะต้องไปคอยเปรียบเทียบเลยอีกฝั่งได้ดอกไม้อีกฝั่งไม่ได้ดอกไม้มันไม่ได้บอกความดีงามของอะไรเลย เขาเล่าว่าเพราะว่าสงสารว่าเห็นฝั่งไอ้พวยมีดอกไม้เยอะก็อยากจะให้มีดอกไม้แข่งบ้าง สำหรับดิฉันจริงๆแล้วมันยิ่งทำให้เห็นว่าสังคมมันบิดเบี้ยวอย่างไร พ่อแม่ของเด็กที่ตาย เขาไปเงียบๆไป เพราะเป็นหน้าที่พ่อลูกเขาตายแต่อีกฝ่ายหนึ่งเวลาไปจะต้องมีการโหมประโคมมโหรีหารมโหรีกันเลยเชียวมันยิ่งทำให้คนเห็นแล้วยิ่งทำให้คนรู้สึกว่าคดีนี้แม่งบิดเบี้ยวหรือเปล่า สังคมมันเป็นอะไรกัน แต่นางหนูนาออกมาพยายามจะเน้นนะเห็นแล้วสงสารหน้าแลๆหน้าดำๆหน้าแลๆหน้าดำๆคือไม่สวยไม่งามดูน่าสมเพชฉันเลยอยากให้ดอกไม้เธอ อันนี้มันเป็นอะไรที่ดิฉันมองว่ามันไม่ได้มีความจริงใจเลยแต่นางก็พยายามโอ้อวดตัวเองว่า เนี่ยฉันโทรไปหาบุมน้อยนะเป็นเที่ยงคืนที่เมืองไทยนั่นยิ่งทำให้เห็นสันดานของนางหนูนาว่า ไม่มีความคิด นึกแต่กูสะดวกตอนนี้ไม่ได้นึกว่าเมืองไทยมันจะไปรบกวนเขาหรือเปล่าเขาจะนอนแล้วหรือยัง บ่งบอกถึงคนไม่มีความคิดเอากูเป็นหลัก จริงไหมคะ ดิฉันถ้าไม่ได้เรื่องฉุกเฉินอะไรจริงๆคง ไม่อะไรไปที่เมืองไทยในเวลาเที่ยงคืนอะไรอย่างนี้หรอกเพราะรู้ว่าถึงแค่เป็นไลน์เป็นอะไรมันจะเด้งตึ้งๆมันอาจจะรบกวนเขาก็ได้ ยกเว้นต้องเป็นเรื่องฉุกเฉินว่าเฮ้ยเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย มันทำให้เห็นสันดานนางหนูนาด้วยนะว่าเป็นคนที่ ไร้สติ ไม่รู้จักคิดว่านี่จะไปรบกวนคือไม่เกรงใจใคร กูถือว่ากูมีกูอยากจะให้เพราะฉะนั้นทางเมืองไทยมึงต้องรอรับกูสิ กูเคยซื้อของมึงกูอุดหนุนมึงเพราะฉะนั้นกูจะโทรกูจะใช้งานมึงตอนไหน มึงต้องตื่นมารับ ก็ตามอย่างที่เขาเล่า เมียบูมต้องไปจัดการทันทีตอนนั้นจะหากูนู่นนั่นนี่คือ ตัวเองเพิ่งนึกได้ว่าพรุ่งนี้เขาจะไปฉัน คือและไม่มีการเตรียมตัวด้วยนะ ซึ่งเราจะเห็นนิสัยนี้จากการ ตามผัวที่ไปทำงานไปเที่ยวด้วย อย่างที่ฉันบอกว่ามีใครเขาทำกันละค่ะคนมีมารยาทเขาไม่ทำกันแต่นางหนูนาทำ ทีนี้ เล่าเรื่องตัวเองอู้ช่วยไปไม่รู้กี่ครั้งไอ้นู่นก็ช่วยไอ้นี่ก็ช่วยค่าอาหารก็ช่วยไอ้นู่นไอ้นี่ ยกหางตัวเองว่าฉันช่วยเยอะฉันช่วยเยอะ ตัวดิฉันเนี่ยดิฉันไม่เคยว่าหนูนาไม่ช่วยนะแต่หนูนาน่ะบิดมานั่งด่าว่าอียานมาดูสินี่ไงกูช่วยปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงที่คุณช่วยหรือไม่ได้ช่วยแต่ปัญหามันอยู่ตรงเรื่องที่ว่า คุณบอกว่าจนครั้งสุดท้ายบูมน้อยเธอสั่งดอกไม้ให้และบูมน้อยบอกเธอว่า เขา ไม่อยากได้เป็นดอกไม้เพราะมันเหี่ยวเขาอยากได้เป็นเงิน ปัญหามันอยู่ตรงนี้ค่ะว่าเรื่องนี้เป็นจริงหรือเปล่าสาวิตรีได้บอกกับบูมน้อยไหม บูมน้อยได้บอกกับสาวิตรีไหม ว่าพี่หนูนาจะให้ดอกไม้แล้วสาวิตรี บอกกับบูมน้อยว่าเฮ้ย ไม่อยากได้ดอกไม้อยากได้เป็นเงินแล้วดอกไม้มันเหี่ยว ได้มีคำพูดนี้จากสาวิตรีไปถึงบูมน้อยไหมปัญหามันอยู่ตรงนี้เพราะที่พวกคุณเอามา discredit กันโดยเฉพาะอีธานเอาไป discredit เริ่มต้นจากที่ แต่คลิปหนูนาเนี่ยพูดหลังจากคลิปอีธาน มันต้องมีคลิปของบูมน้อยที่เล่ามาก่อนหรือเปล่า คลิปหนูนาอันนี้พูดหลังจากคลิปอีธานนะคะ ที่บอกว่าฟังมาจากบูมน้อย ว่า ฟังมาจากบูมน้อยว่าสาวิตรีไม่อยากได้ดอกไม้ เพราะดอกไม้มันเหี่ยวขอเป็นดอกไม้ธนบัตรขอเป็นเงินดีกว่าไม่อยากได้ช่อดอกไม้จริง ปัญหามันตรงนี้ว่าสาวิตรีได้พูดกับบูมน้อยไหม ทำไมบูมน้อยไปบอกกับ นางหนูนาแบบนั้น อยู่ตรงนี้ค่ะ ประเด็นดราม่ามันอยู่ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวไปฟังสิ่งที่อีธานพูด
อันนี้เป็นคำพูดของเขานะคะ เป็นการให้เงิน ในการช่วยเหลือ ซึ่งดิฉันจำได้ว่าคุณหนูนาบอกว่าจะสั่งช่อดอกไม้ให้ใช่ไหมในวันพิพากษาอะไรนี่แหละค่ะ แต่ทางผู้สูญเสียบอกว่าขอเป็นเงินแทนละกัน ดอกไม้มันเหี่ยว นะคะ เงินเอาไปซื้อของได้ ทีนี้เมื่อตีความว่าเมตตาคือเงินทองคือทรัพย์สินคือสิ่งของนะคะ ก็เลยเข้ามาสู่ความเมตตา จะนับว่าเป็นอันแรกหรือไม่ก็ไม่ใช่ เพราะว่าเรื่องข้าวสารเนี่ย เป็นเรื่องของเดือนพฤศจิกายนปี 2563 รู้ไหมคะว่าผู้ที่เข้ามาช่วยเหลือเนี่ย เข้ามาช่วยเหลือ ผู้สูญเสียเป็นส่วนแรกไม่ใช่ฝั่งพอตอ
ค่ะ อันนี้มาจากช่องของช่างแม่งที่เปิดเสียงเปิด ไลฟ์ของสองสมุติจารย์นั่นนะคะ อีธานก็พูดถึงเรื่องการมอบช่อดอกไม้ บอกว่าดิฉันจำได้ว่า คุณหนูนาเคยบอกว่าอยากจะให้ช่อดอกไม้ แต่ สาวิตรีบอกว่าไม่เอาขอเป็นเงิน ดีกว่า เพราะดอกไม้มันเหี่ยว แต่ของอีธานเนี่ยมี specific ลงไปอีกว่าไม่ใช่ช่อดอกไม้วันไหนๆนะแต่เป็นช่อดอกไม้วัน ที่อ่านคำพิพากษาวันที่นัดอ่านคำพิพากษาแต่อันนี้ไม่ได้ระบุว่าเป็นนัดแรกหรือนัดถัดมานะคะ แต่จะนัดแรกหรือนัดถัดมาเนี่ยณจังหวะนั้นสาวิตรีน่าจะ ได้เลิกลาคือหมายถึงห่างกับบุมน้อยแล้ว ดิฉันถึงเอามาพูดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ที่หนูนา จะไปสั่ง ดิฉันจับเอาจากที่อีธานพูดอีธานไปได้ยินมาจากไหนอันนี้ดิฉันไม่ทราบเขาบอกเขาได้ยินมาจากหนูนาพูด แต่คลิปของหนูนาที่ดิฉันเอามาให้ดูเนี่ยเป็น20ชั่วโมงที่แล้ว คลิปนี้ จากช่องช่างแม่ง21ชั่วโมงที่แล้วนั่นก็คือก่อน ไลฟ์ของหนูนานะคะ แล้ว ถ้าช่างแม่งเอามาได้นั่นก็คือว่าทางอีธานก็น่าจะลงไลฟ์ไปแล้ว นั่นแปลว่าอีธานพูดเรื่องดอกไม้หนูนาสั่งดอกไม้จะสั่งดอกไม้ให้วันพิพากอ่านคำพิพากษาแต่สาวิตรีบอกไม่เอาขอเปลี่ยนเป็นเงิน ได้พูดก่อนที่หนูนาจะ พูดไลฟ์และก็อธิบายว่าบุมน้อยเป็นคนบอกแต่ก่อนหน้านั้นหนูนาพูดเรื่องนี้หรือเปล่า ไลฟ์ก่อนหน้านั้นหนูนาเคยพูดอะไรหรือเปล่าอันนี้ดิฉันไม่ทราบจริงๆแต่ถ้าดูจากไทม์ไลน์เฉพาะตรงจุดนี้ประเด็นที่เริ่มมีเรื่องดอกไม้เนี่ย อีธานพูดออกมาก่อน ว่าจำได้ว่าแล้วก็เน้นด้วยว่าเป็นวัน อ่านคำพิพากษา แต่20 ธันวาหรือ31 ตุลาหรือคืออันแรกหรืออันที่เลื่อนอันนี้ไม่รู้นะคะ นี่ให้ฟังกันตรงๆนะดิฉันได้ยินจากตรงนี้ ก็เลยไปเที่ยวค้นดูว่าตกลงมีใครพูดอะไรเรื่องนี้บ้าง ก็เลยนำมาวิเคราะห์ว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ ไปถามสาวิตรีแล้วว่าเคยสาวิตรีถึงได้ออกมาพูดว่า คนที่ เขารู้ว่าจะส่งช่อดอกไม้ให้เขาเนี่ยติดต่อมาทางเขาโดยตรงก็มีแค่โจบาเซียแต่ถ้าคนอื่นถ้าติดต่อไปทางอื่นเขาไม่รู้ใครเอาอะไรมามอบให้เขาก็รับแต่ไม่ได้ติดต่อมาทางเขาโดยตรงแล้วเขาไม่เคยพูด เขาไม่ได้เคยพูดกับบุมน้อยหรืออะไรว่า ดอกไม้มันเหี่ยวขอเป็นเงินดีกว่า ไม่ได้มีการสื่อสารกันตรงนี้นะคะ ดิฉันก็เลยเอามาวิเคราะห์ไม่ได้บอกว่าหนูนาไม่เคยให้ดอกไม้ที่หนูนามานั่งเป็นบ้าเป็นหลังนี่อุ้ยอียานอีจันไรมันว่ากูไม่เคยให้ช่อดอกไม้ ฉันไม่ได้พูดอย่างนั้น ฉันพูดเพียงแต่ว่าเป็นไปได้หรือ ที่ช่อดอกไม้ในวันอ่านคำพิพากษาหนูนาจะสั่งผ่านบุมน้อยในเมื่อก็เห็นอยู่ว่าบุมน้อย แยกกันไปแล้ว กับสาวิตรี เรื่องที่ว่าเป็นคำพิพากษามาจากปากอีธานอีธานไปได้ยินจากไหนอีธานคงต้องยืนยันแล้วล่ะได้ยินมาจริงๆหรือคิดเอาเองมโนเองโดยเฉพาะ หลายคนต้องเชื่ออีธานเพราะอีธานบอกว่าสิ่งที่ฉันพูดไม่ใช่การวิเคราะห์นะสิ่งที่ฉันพูดคือข้อเท็จจริง เพราะฉะนั้นถ้าคุณบอกว่าสิ่งที่คุณพูดคือข้อเท็จจริง คุณไประบุว่าเป็นช่อดอกไม้ในวันอ่านคำพิพากษาคุณไปได้ยินข้อเท็จจริงตรงนี้มาจากไหน เพราะว่าหลักฐานที่หนูนาเอามาให้ดูมันไม่ใช่วันอ่านคำพิพากษาหลักฐานมันอยู่ตรงนี้ค่ะ
ดอกไม้ทำไมถึงพูดถึงเรื่องช่อดอกไม้ เพราะว่าพี่หนูนาเนี่ย เห็นคอมเมนต์ที่ว่าพี่หนูนาเนี่ยถามอยู่ช่องน้องบูมถามอยู่ช่องน้องบูมว่าพี่หนูนาเนี่ยบอกว่าได้ให้ดอกไม้เขาอะวันที่เขาไปขึ้นศาลเนี่ยวันที่สสสเนี่ยไปขึ้นศาลได้ให้ดอกไม้จริงหรือเปล่า แล้วทีนี้พี่หนูนาเห็นอย่างนั้นบูมเขาก็ตอบไปตามที่เขาตอบไปในสิ่งที่เขาตอบเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วแกก็ให้หลายครั้ง แกให้ 2-3 ครั้งนั่นแหละแต่ว่าครั้งที่3เนี่ยพี่หนูนาเนี่ยสสสเนี่ยบอกคุยแบบภาษาพี่ภาษาน้องอะว่าที่จริงแล้วน่ะคนที่ให้ดอกไม้ก็ไม่น่าให้ดอกไม้หรอกนะน่าจะให้เป็นเงินดีกว่าเพราะว่าดอกไม้ยังไงมันก็เหี่ยวพี่หนูนาก็อธิบายในไลฟ์พี่หนูนาโดยที่ไม่คิดว่า อียานเนี่ยจะเอาขึ้นไปเป็นประเด็น
ถ้าจากปากคำของนางหนูนาเนี่ยนะคะเรื่องมันเริ่มต้นจาก ในช่องบูมจริงๆแหละแต่ไม่รู้ว่าไลฟ์ไหนดิฉันไปนั่งดูหลายไลฟ์ก็ ไม่เห็นแล้วบูมจะชอบลบไลฟ์ด้วยนะ ทีนี้ นางหนูนาก็เล่าว่า มันมีคอมเมนต์ในช่องบูมที่ถามว่า หนูนาเนี่ยได้ให้ดอกไม้จริงๆหรือ บูมก็ตอบว่าไม่ได้ให้ครั้งเดียวนะก็ให้หลายครั้งอย่างนี้ก็อธิบาย ให้หลายครั้ง แล้วนางหนูนาก็เลยเอามาทำเป็น มานั่งไลฟ์ต่อจากนั้นก็มาเล่าเรื่องดอกไม้ เลยกลายเป็นประเด็นแต่อย่าลืมนะคะอย่าลืมว่าหนูนาที่เล่าเรื่องดอกไม้เนี่ยมันหลังจากที่อีธาน พูดเรื่องดอกไม้ แล้ววันอ่านคำพิพากษา ดังนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยใครเป็นคนเริ่มก่อนเริ่มมาจากตรงบูมได้พูดกันมา ดิฉันจับเอามาเป็นประเด็นเพราะว่า ทุกคนเอามาตีเรื่องนี้ไง ว่าสาวิตรีไม่อยากได้ดอกไม้อยากได้เงินเอามาด่าสาวิตรี มันก็ต้องเป็นประเด็นสิเพราะว่าสาวิตรีไม่ได้รู้เรื่องนี้เลย คุณพูดแล้วทำให้คนอื่นเขาเสียหายคุณจะให้คนอื่นให้เขาหุบปากโดยที่คุณมีสิทธิ์ แหกปากทำให้เขาเสียหาย สันดานเป็นอย่างไรเหรือหนูนา ฉันก็พูดไปฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นประเด็น แน่ใจหรือว่าที่พูดไปนี่ไม่อยากให้มันเป็นประเด็น ไม่คิดว่านางยานจะเอาไปเป็นประเด็น ฉันระบุชัดเจนหนูนาถ้ารู้จัก คือถ้าไม่โง่จนเกินไปฟังน่าจะเข้าใจฉันไม่ได้พูดว่าเธอให้ดอกไม้หรือไม่ได้ให้ดอกไม้ มันไม่เกี่ยวเลยประเด็นมันอยู่ที่ว่า สาวิตรีได้พูดไหมว่าไม่อยากได้ดอกไม้ในวันอ่านคำพิพากษาแต่อยากได้เงิน เพราะว่านางอีธานพูดระบุวันว่าเป็นวันอ่านคำพิพากษาระบุว่าได้ยินหนูนาพูดว่าจะให้ช่อดอกไม้ในวันอ่านคำพิพากษา แต่สาวิตรีไม่เอาขอเป็นเงิน นางอีธานเกริ่นหัวมาอย่างนี้เพื่อที่จะ พูดถึงเรื่องผลประโยชน์พูดถึงเรื่องว่าสาวิตรีหน้าเงินเอาง่ายๆแค่นี้ ยกตัวอย่างอันนี้ขึ้นมาเพื่อจะบอกว่าสาวิตรีหน้าเงินอยากได้เงินหาผลประโยชน์จากความตายของลูกตัวเองจากความสงสาร ฉันไม่ได้พูดเลยนะหนูนาเธอไปนั่งดูแล้วพยายามจะบิดเธอนี่เป็นคนสันดานเสีย บิดตลอด มาฟังให้ดีๆอย่าไปรับฟังจากคนแห่ไปบอกเธอ คนที่เขาบอกเธอเขาบิด เธอยังพูดเองนี่ว่าเดี๋ยวจะไปฟังให้ดีๆฟังให้ดีๆฉันไม่ได้บอกว่าเธอให้หรือไม่ได้ให้ดอกไม้เธอโกหกเรื่องให้ดอกไม้ แต่ฉันสงสัยว่าถ้าเป็นดอกไม้ในวันอ่านคำพิพากษาเป็นไปได้หรือที่เธอจะติดต่อให้บุมน้อย ไปจัดการให้ เพราะว่าเธอน่าจะรู้แล้วว่าบุมน้อยกับสาวิตรีไม่ได้สนิทสนมกันแล้ว แตกคอกันแล้ว ฉันพูดอย่างนั้น แต่ดูหลักฐานที่เธอเอามาให้ดูนะ ไปดูกันค่ะ
เอาขึ้นไปเป็นคอนเทนต์รอจังหวะงับอ้างับอ้าแล้วบอกว่า มึงฟังนะยานในสิ่งที่มึงพูดอ่ะมึงบอกว่าวันที่ศาลตัดสิน วันที่ศาลตัดสินหรือวันที่ศาลอะไรเนี่ยแหละที่มึงพูดอ่ะกูก็ไม่ได้ฟังมากหรอกแต่เดี๋ยวกูไปรีรันฟังอีกทีหนึ่ง
เห็นความมักง่ายของคนไหมคะ ยังฟังไม่ค่อยถนัดเลยรีบงับอ้างับอ้าแล้วก็เอามาพูดทำคอนเทนต์ก่อนเดี๋ยวไปฟังสนิทสนิทอีกรอบนึงจะได้อีกไลฟ์หนึ่ง ไม่มีปัญญาหาคอนเทนต์แล้วใช่ไหม เห็นไหมคะว่านางหนูนาเป็นคนมักง่าย เอาสะดวกส่วนตัวกูฟังแค่นี้แล้วกูขึ้นแล้วกูด่าก่อนเลยอีจังไร เอาแต่ความสบายส่วนตัวไม่รู้หรอกว่าดึกดื่นเที่ยงคืนอะไรยังไงถ้ากูอยากจะใช้ใครกูจะโทรไปใช้ไม่ได้นึกเลยว่าเมืองไทยมันกี่โมงนี่คือความมักง่ายของนางหนูนาอีกจุดหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดค่ะ
นะ ตอนนั้น มึงบอกว่าสสสกับน้องบูมอ่ะไม่กินเส้นกันแล้วแล้วกูจะไปให้ ช่อดอกไม้ได้ยังไง กูนะมึงพยายามบิดว่าให้กูนี่นั่งมโนที่จริงแล้วพี่หนูนาไม่ได้ตั้งใจที่จะขึ้นแต่พรุ่งนี้จะเอาให้เต็มคาราเบลเพราะพรุ่งนี้จะเอามาเต็มๆค่ะพี่น้องพรุ่งนี้จะเอามาเต็มๆแต่วันนี้เอามาแค่เดี๋ยวเอามาให้ดูเป็นน้ำจิ้ม
จับตรงนี้กันชัดๆนะคะนางหนูนาเอง ก็รู้ว่าดิฉันพูดถึงว่า ในวันอ่านคำพิพากษา ดอกไม้ในวันอ่านคำพิพากษา บุมน้อยกับสาวิตรี แตกคอกันแล้วจะไปเอาดอกไม้อยากมอบช่อดอกไม้ผ่านบุมน้อยได้อย่างไร นางหนูนาบอกว่าดิฉันปิดจะเอาหลักฐานมาให้ดูเดี๋ยวไปดูหลักฐานนางหนูนานะคะ
นี่มันเป็นอะไรนะเขาเรียก Facebook ของน้องบุ๋มอาจจะไม่ชัดเจนนี่ใครคะเนี่ยใครรับเงินพี่หนูนาคะเนี่ยใครรับเงินคะใครรับเงินพี่หนูนาอียานมึงมาดูนะว่าใครรับเงินแล้วรับตอนไหนปี2002อียาน ปี2002
นี่คือสันดานของคน รีบงับค่ะ มึงมาดูมึงมาดูนะใครรับเงินแล้วปีไหนปี2002 2002พ่อมึงตายดิ2002พ่อมึงตายสินางหนูนา แล้วยังไม่รู้อีกนะพูดผิดตั้งหลายครั้งแล้วไม่มีใครทักด้วยไม่แก้ด้วยปี2002โอ้โหให้เงินสาวิตรีมาตั้งแต่ปี2002หรือนางหนูนา รู้สึกตัวบ้างสิ รีบอยากจะด่าคนรีบอยากจะด่าคนพูดผิดพูดถูกแล้ววันที่ปีพ.ศ.มันเป็นเรื่องสำคัญ ดิฉันเข้าใจว่าปี2002ที่นางหนูนาจะพูดหมายถึงปี2022นางหนูนาน่าจะต้องการพูดถึงปี2022
ที่กูพยายามสื่อผ่านน้องบูมเนี่ยมึงอย่ามโนนะแล้วพรุ่งนี้กูจะเอาขึ้นแบบโดยชนิดที่ว่า มันจะไม่มืดมัวอย่างนี้มันจะไม่มืดมัวมันจะชัดเจนมากกว่านี้กูจะไปเอามาทุกคลิปแล้วกูก็จะไปเอามา ทุกช่อที่กูได้มอบให้เพราะมันมีอยู่ในเฟซบุ๊กเก่ากูเดี๋ยวตอนนี้กูกำลังกู้อยู่แต่อันเนี้ยเนี่ย
พี่บุญญาสวัสดีครับพี่จยาสวัสดีครับ
มึงมาดูได้ยัง
อันนี้ช่อดอกไม้ของ
เดี๋ยวก่อนนะเพราะว่าอะไร ที่ไม่อยากหันหน้าเนี่ยเพราะมันมีคนที่ไม่ชอบเราอยู่
หมวยนะครับช่อดอกไม้
ที่ไม่ชอบพี่หนูนาอยู่เพราะฉะนั้นพี่หนูนาจะไม่หันหน้านะคะเดี๋ยวพี่หนูนาค่อยหัน
พี่นิกิครับพี่ ใช่ครับพี่นิกิ สวยมากพี่ปากแดงไหมปากแดงนะครับอะไรนะเดี๋ยวให้พี่กินอะไรพี่อยากแจ้งผมนะ อ๋อครับได้ครับ พี่หนูนาใส่ด้วยนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณพี่หนูนาเด้อนะครับผม ขอบคุณพี่หนูนาขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ
เดี๋ยวอียานเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะเอามาให้ดูให้มึงดูเต็มๆนะว่ากูมีหลักฐานไหม มึงบอกว่ากูบิดมึงอะอีจังไร เอาขึ้นมานั่งบิด นะมึงบอกว่ากูไม่ได้สะส่งอะไรให้นี่แล้วกูเอามาอีกคลิปหนึ่ง
ดูความหยาบของคนนะคะ ด่าดิฉันอีจังไร แต่พยายามจะฟ้องดิฉันบอกว่าดิฉันด่าเขา เวลาตัวเองด่าคนอื่นนี่ด่าคล่องปากด่าเหมือนมันอยู่ในสายเลือดด่าเหมือนพ่อแม่สั่งสอนมาอย่างนั้นหยาบสะทุนในกมลสันดานด่าคล่องปาก แต่พอตัวเองโดนเขาวิพากษ์วิจารณ์อุ้ยกูไม่ยอมกูจะต้องฟ้องกฎหมายยุโรปกฎหมายอย่างงู้นอย่างนี้เอาเลยมึงฟ้องเลยค่ะนางหนูนามึงฟ้องเลย ฉันไม่ได้บอกว่าเธอบิดหรืออะไรยังไง เธอก็ยอมรับว่าในวันอ่านคำพิพากษามันอ่านคำพิพากษาวันไหนล่ะหนูนาปีอะไร ปีอะไรที่อ่านคำพิพากษาแต่คลิปที่เธอบอกว่าเธอซื้อช่อดอกไม้ให้ มีด้านนี้มีเสียบเงินมีอะไรไปให้ใครรับเงินกูเนี่ย มันปี 2022 ในตอนที่บูมยัง ต้นคดีบูมกับสาวิตรียังดีกันอยู่ ต้นที่เปิดคดีบูมกับสาวิตรียังดีกันอยู่ แต่ที่เราพูดถึงดอกไม้ในวันอ่านคำพิพากษาฉันตั้งข้อสังเกตจากสิ่งที่อีธานพูดว่ามันจะเป็นไปได้หรือ ที่หนูนาจะสั่งดอกไม้ในวันอ่านคำพิพากษาให้สาวิตรีผ่านบูมน้อยเพราะหนูนาก็รู้แล้วว่าบูมน้อยกับสาวิตรีไม่ถูกกันนี่คือสิ่งที่ฉันพูด คนบิดคือเธอ คนบิดคือเธอไม่ใช่ฉัน สิ่งที่ฉันพูดคือ ช่อดอกไม้ในวันอ่านคำพิพากษา แต่นี่เธอเอาหลักฐานมาให้ดูช่อดอกไม้ในปี 22 เขาอ่านคำพิพากษากัน ปี 23 ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไปเอาหลักฐานปี 23 มาว่าเธอสั่งดอกไม้ในวันอ่านคำพิพากษา ผ่านบุมน้อย ในต้นคลิปเธอก็พูดอยู่ว่าฉันพูดว่าอย่างไรแต่เสือกเอาหลักฐานมา อีกคนละปีมันจะได้เหรอหนูนา เพราะเธอทำงานแบบนี้ไง ช่องเธอถึงมีแสนสับแต่ไม่พัฒนาไปไหนไม่มีใครสนใจจะฟังเพราะมีแต่ความหยาบคายความบิดเบือน จิตใจหยาบของเธอที่คิดแต่จะใส่ร้ายคนที่เธอไม่ชอบ เธอก็พูดไปเรื่อยๆเธอก็บิดไปเรื่อยๆชัดเจนนะเพราะว่าในคลิปนี้นี่เป็นอีกไลฟ์หนึ่งหลังจากที่ฉันขึ้นไลฟ์และพูดถึงเรื่องนี้พูดถึงเรื่องช่อดอกไม้ เธอก็ไปขึ้นไลฟ์บ้าง เธอไปขึ้นไลฟ์แล้วก็เอาด้วยความโกรธ เวลาเธอโกรธเธอจะเอาหน้าตัวการ์ตูนที่มัน ตัวการ์ตูนที่เธอเอามาเนี่ยนะ หน้าตามันน่าเกลียด แต่ตัวการ์ตูนมันไม่ได้สะท้อนหน้าเธอมันสะท้อนจิตใจเธอ ว่าจิตใจน่าเกลียดอย่างไร เธอก็เห็นอยู่เธอก็ได้ยินอยู่ว่าฉันพูดถึงวันอ่านคำพิพากษาสิ่งที่ฉันพูดคือตรงนี้แต่สิ่งที่เธอเอามามันคนละปีกันน่ะ มันคนละปีกันไปเอามา ไอ้คลิปที่เธอสั่งให้บูม เธอบอกว่าเธอ บูมบอกกับเธออย่างนี้ไปเอามาเธอคุยกับบูมในไลน์หรือในอะไรยังไงไปเอามาว่าบูมบอกเธอว่าสาวิตรีไม่อยากได้ดอกไม้ แต่อยากได้เป็นเงิน ไปเอามา ตรงนั้นน่ะ ความสำคัญมันอยู่ตรงนั้นแล้วในวันอ่านคำพิพากษาด้วยนะไม่ใช่วันลันลาทั่วไปนะ เพราะเธอเองเธอก็ยอมรับว่าฉันพูดถึงในวันอ่านคำพิพากษาฉันวิเคราะห์ว่า ไม่น่าจะเป็นไปได้ถ้าเป็นช่อดอกไม้ในวันอ่านคำพิพากษาหนูนาไม่น่าจะสั่งผ่านบูมเพราะรู้อยู่แล้วว่าบูมกับหนูนา ไม่ใช่บูมกับ สาวิตรี ไม่กินเส้นกันแล้วเขาเกาเหลากันแล้ว ถ้าเธอจะสั่งดอกไม้เธอน่าจะสั่งผ่านคนอื่นไม่น่าจะเป็นบูม เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่อีธานพูดว่าดอกไม้ในวันอ่านคำพิพากษาสาวิตรีไม่อยากได้อยากได้เป็นเงินมันไม่น่าจะเป็นความจริง นี่คือสิ่งที่ฉันวิเคราะห์หนูนา หัดมีสมองบ้าง อย่าทำตัวเป็นสัตว์ชั้นต่ำใช้แต่ไขสันหลังคิด